สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลา น่ากินไหมคะ มาเลยค่ะ เรามาดูวิธีการทำกัน นี่เลยจ้า ก็ได้ปีกไก่ นี่นะคะ ปีกไก่กลางนะคะ นำมาล้างน้ำให้สะอาดเลยจ้า สองสามน้ำนะคะ ล้างให้เกลี้ยงเลย แล้วก็มาทำการหมักกันนะคะ ก่อนที่เราจะหมักนะคะ เราก็จะนำปีกไก่นะคะ มาบั้งก่อน เราก็จะบั้งแบบนี้นะคะ เพื่อให้เวลาเราทอดนะคะ จะได้สุกทั่วถึง นี่เลยจ้า บั้งไปแบบนี้เลย เมนูนี้น่ากินมากๆเลยจ้า เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ ปีกไก่กลางทอดน้ำปลานี่จ้า เราก็จะบังแบบนี้นะคะ บังเสร็จแล้วเราก็มาทำการหมักกันนะคะ วิธีการหมักนะคะ ก็ใช้น้ำปลานะคะ ใส่ลงไปกะพอเค็มประมาณนะคะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ เหยาะๆลงไปเลยจ้า เมนูปีกไก่ทอดน้ำปลา นี่นะคะ เราก็ขยำให้เข้ากันแบบนี้นะคะขยำไปเลยจ้า ขยำเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมแป้งทอดกรอบ ใส่ลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ โรยๆลงไปเลยจ้า เราจะไม่ใช้แป้งเยอะนะคะ ก็ใช้ประมาณสองช้อน แล้วก็ขยำให้เข้ากัน นี่นะคะ ขยำแบบนี้เลยเราจะให้แป้งติดน้อยๆนะคะ เราจะไม่ใช้แป้งเยอะ นี่นะคะ ใครชอบแบบแป้งเยอะก็สามารถที่จะเติมแป้งเติมน้ำลงไปได้นะคะ แต่สมพรใช้แค่นี้พอนะคะ เมื่อเราหมักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เมื่อครบ ยี่สิบ นาที หรือนานกว่านี้ก็ได้นะคะ เราก็จะนำมาทอดเลยนี่เลยจ้า ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันต้องให้ร้อนนะคะ นี่นะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ปีกไก่ที่เราหมักลงไปเลยจ้า ทอดทีเดียวเลยจ้าวันนี้ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ สำหรับเด็ก กินเล่นกินกับข้าวได้นะคะ ปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็จะรอให้เหลืองนิดนึง แล้วค่อยกลับนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ เปิดไฟแรงเดี๋ยวจะ ไหม้แต่ข้างนอกข้างในไม่สุกนะคะ ก็ ทอดไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะเหลืองนะคะ ค่อยๆแซะแบบนี้เลย กลิ่นหอมนะคะ นี่ ข้างล่างเริ่มเหลืองแล้วเราก็ กลับด้านนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูอร่อยๆจ้า ทอดน้ำปลา ขายแบบชอบแบบแป้งเยอะ ก็ใส่แป้งเยอะได้นะคะ ใส่แป้งทอดกรอบ นี่สมพรใช้แป้งน้อยนะคะ นี่เลยจ้า เริ่มที่จะเหลืองแล้ว เมื่อเริ่มเหลืองนะคะ ก็เปิดไฟอ่อนนะคะ นี่ ทอดไปเรื่อยๆเลยจ้า สีก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไปนะคะ นี่ก็ เกือบใช้ได้แล้วนะคะ เหลืองๆ กลิ่นหอมหอม กินกับน้ำจิ้มไก่อร่อยมากๆเลย เปิดไฟอ่อนนะคะ ก็ ทำให้เหลืองช้าแต่สุกถึงข้างใน เราก็พลิกกลับด้านให้สุกเสมอกัน เหลืองเสมอกันนะคะ เมนูปีกไก่ทอดน้ำปลา จากครัวสมพรนะคะ นี่เหลืองแล้วจ้า สีสวยมากเลยเพื่อนๆ น่ากินด้วยนะคะ กินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวสวย อร่อยจ้า นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ เรื่องประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่เลยจ้า ตักใส่กระชอน เสร็จแล้วนะคะ เมนูปีกไก่ทอดน้ำปลา หอมๆเหลืองๆฉ่ำๆ นี่เลยจ้า ไปจัดใส่จานกันเลย นี่ ฉ่ำมากเลยเพื่อนๆ สีสัน น่ากินนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลาจ้า ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ มาจ้า มากินด้วยกัน อร่อยอร่อย เมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไร ก็อย่าลืมอย่าพลาดติดตามรับชม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ไม่ทิ้งช่องสมพรเมธีสกุลกาญจน์ มาชมกันเยอะเลย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ